กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง วันนี้จะเป๋นต๊อกบกกีเนาะป้อแม่พี่น้อง ต้มต๊อกบกกีสไตล์เกาหลีป้อแม่พี่น้องเนาะ อู้ หันเปิ้นกิ๋น มันเป๋นตาลำแต๊ลำว่าเนาะ กิมจิป้อแม่พี่น้อง กิมจินี่ต้อมชอบ ลุยกั๋นเลยดีกว่าเนาะป้อแม่พี่น้อง ใส่ครบหมดยัง ลืมใส่หมู ลืมใส่เบคอน ถ้าใส่เบคอนเข้าไปแหม อู้ ลำ ป้อแม่พี่น้อง อันนี้หมึกสายต้อมเซาะหาบ่ปะ มันบ่มีขายเนาะป้อแม่พี่น้อง ต้อมก็เลยเป๋นเอาหนวดหมึกกระดองเนาะป้อแม่พี่น้อง แล้วก็ลูกจิ๊นกุ้ง หนวดหมึกกระดองนี่ก็ลำ ป้อแม่พี่น้อง มาลุยกั๋นเลยดีกว่าเนาะป้อแม่พี่น้อง วัตถุดิบเฮาต้องหามาดีๆ หน่อยถึงจะ เส้นต๊อกบกกี เส้นใหญ่ ออกเหนียวๆ นึบๆ ป้อแม่พี่น้อง กิมจิเข้ากั๋นขนาด ป้อแม่ปี้น้อง หลังฝนตก ป้อแม่ปี้น้อง ฝนหยุดตกก็มากิ๋นพอดี ต่อ ตั๋วต๋อนนี้ก้อย ไหนแต่ว่า ตั๋วซอสตี้ใส่เนี่ยจะเป๋นซอสโกชูจัง ป้อแม่ปี้น้อง จะมีความเผ็ดน้อยๆ ถ้าใส่เบคอนลงไปนักๆ หน่อย ป้อแม่ปี้น้อง ตี้หมูสไลด์ติดมัน จะเพิ่มความหวานมันลำเมาะ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนมากตี้ต้อมเยียะกิ๋นก็เอาตี้เฮามี ป้อแม่ปี้น้อง หลักๆ ก็เป๋นซอสโกชูจัง ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็รองมาก็จะเป๋นเส้นต๊อกบกกีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สองอันนี้ต้องเป๋นตั๋วหลักเนาะ ตี้เหลือเฮาก็เอาอะหยังมาใส่ก็ได้ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วแต่เฮาชอบ ซอยหมูสามจั๊นใส่ก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง แบ่งให้มันไปตุ๊บตังนอก ป้อแม่พี่น้อง แดดหลอดมาพอดี ลูกจิ้นกุ้งลำ ป้อแม่พี่น้อง แหวกออกมานี่ โห มีแต่จิ้นกุ้ง มาแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง ฟ้าฮ้องมาแล้ว กราบขออภัยป้อแม่ปี้น้อง ขออนุญาตใจ๊โหมดตัดเสียงเน่อ ได้เสียงบ่พึงประสงค์เข้ามา ป้อแม่ปี้น้อง ก็สำหรับคนตี้ชอบรสชาติก๋างๆ เนาะ มีความเผ็ดเหมือนกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดน้อยๆ อุ้ย เผ็ดเหมือนกั๋น ป้อแม่ปี้น้อง จะเผ็ดน้อยๆ ก็บ่ใจ้เนาะ นี่ก็มีความเผ็ดความฮ้อนขึ้นมา ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ความเผ็ดฮ้อนขึ้นมา เผ็ด ป้อแม่ปี้น้อง แต่มันเผ็ดบ่นักเนาะ เผ็ดลำ ป้อแม่ปี้น้อง แล้วก็เส้นต๊อกบกกีเนี่ย จะเหนียวๆ นึบๆ ป้อแม่ปี้น้อง ลำหม้อขนาด เคี้ยวนึบๆ นึบๆ นุ่มๆ เหนียวๆ นึบๆ แล้วก็เส้นใหญ่ตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ ใผอยากจะกิ๋นต๋ามต้อมก็ลองเยียะผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็มีซอสแค ซอสโกชูจังเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ซอสกระปุกแดง แล้วก็เส้นต๊อกบกกีเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เส้นต๊อกบกกี แล้วก็ตี้เหลือนอกนั้นเนาะ <laughs> เฮาจะเอาหยังใส่ก็แล้วแต่เฮาชอบเนาะ จะใส่ก้าลูกจิ๊นก็ได้ จะซอยหมูสามจั้นบางๆ ใส่ก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หรือว่าถ้าใผมีเครื่องนักก็ใส่ไปนักๆ ก็ได้ เห็ดเข็มทง เห็ดเข็มทอง กิมจงกิมจิเนี่ยนำเข้ากั๋นเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าปิ้งหมู ปิ้งหยังเนี่ย ก็ถ้าจะเข้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หันเปิ้นกิ๋นนะ อู้ แต่ปะตะลำแต๊เนาะ อู้ กิ๋นกับหมูสามจั้น กิ๋นกับผักใบงาเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง ใบใหญ่ๆ เนี่ย อู้ ลำ ป้อแม่ปี้น้อง ส่วนความเผ็ดเนี่ย อาจจะผ่อ บางท่านอาจจะผ่อบ่เผ็ด แต่มันมีความเผ็ดเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง สีส้มๆ เนี่ย แต่มันเผ็ดบ่นัก แต่ถ้าใผชอบความเข้มข้นนักๆ ชอบแบบเข้มข้นเผ็ดๆ หน่อย ก็ใส่ซอสโกชูจังนักๆ หน่อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็ลองผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ก็มีวัตถุดิบมีบ่กี่อย่างเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง หลักๆ ก็ซอสโกชูจังกับเส้นต๊อกบกกีเนาะ ตี้เหลือเฮาก็หาเสริมเติมเอาเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็แนะนำลองผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กิ๋นกู้กับกิมจิก็ตึงว่าเหมาะขนาด คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ป้อแม่ปี้น้อง มันจะตกแหมรอบนึ่งแล้ว แล้วมันอบอ้าวตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อบอ้าวขนาด <laughs> จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ออกไปไหนมาไหนก็ใส่มงใส่แมสตวยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กาดบ่ดีตกเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ เป๋นมาแล้วมันก็หายยากเนาะ ก็ต้อมซ่าก็ฮักและเป๋นห่วงกู้คนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง โรคภัยไข้เจ็บมันก็มาต๋ามยุคต๋ามสมัยเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ขอดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อน ปะกั๋นคลิปหน้าครับ กราบสวัสดีครับผม